สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงโดยรวมอย่างที่หมอบอกในทุกคลิปนะคะไพ่ของหมออาจจะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะก่อนจะไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้หมอนิ่มนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอหรือเป็นค่าครูให้หมอสักนิดนึงนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนาะจะเป็นพลังงานในด้านความรักนะคะความรักล้วนๆเลยในวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะสิ่งที่หมอบอกก็คือจะเป็นการดูดวงนะคะของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ3เดือนเนาะตั้งแต่ตุลาไปถึงธันวาคมนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านใดความรักบ้างสำหรับคนโสดไม่โสดนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานไพ่จะขึ้นมาว่าอะไรนะคะขอให้ครูบาอาจารย์ท่านบอกกล่าวด้วยความแม่นยำนะคะอะไรที่หมอสอนหรือติเตือนอะไรหรือว่าต้องไปทำอะไรก็ปฏิบัติให้ดีนะคะความรักมันจะได้เป็นความรักที่ดีและสิ่งที่ใช่เข้ามาเนาะเดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดไพ่สักครู่ขอให้ไพ่ของหมอเปิดออกมาด้วยความแม่นยำนะคะมาดูคนที่เกิดวันอาทิตย์เลยนะคะ วันนี้เนาะเรามาดูกันเลยค่ะ ความลับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันแรกเลยนะเรามาดูกันเลยค่ะ หมอขอจับแค่5ใบพอค่ะเพราะว่าหมอเซนส์ในการดูดวงแต่ละครั้งมันจะไม่เหมือนกันเนาะ เรามาดูกันเลยดวงความรักค่ะ อันดับแรก เดี๋ยวหมอขอเปิดสักพักหนึ่งนะคะอันดับแรกสิ่งที่หมอบอกนะคะไพ่สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์โดยตรงนะสิ่งที่หมอบอกค่ะช่วงเนี้ยคุณมี ดวงหรืออารมณ์ชะตาเปลี่ยนเนี่ยด้านความรักเนี่ยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือบ่อยครั้งที่มีปากมีเสียงทะเลาะวิวาทกับคนรักนะคะหรือคนรอบข้างมันเป็นได้หมดในไพ่ใบนี้มันจะบ่งบอกถึงความรักนั่นแหละที่หมอบอกไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือความรักโดยตรงที่เป็นสามีภรรยาหรือเป็นแฟนหรือคู่คิดคู่ชีวิตก็ได้ในไพ่ใบนี้อารมณ์คุณจะเหนื่อยนะคะเหนื่อยเบื่อรู้สึกเอื่อมๆนะคะช่วงนี้คืออยากทำอะไรทำนึกอยากจะทำอะไรทำเลยนึกอยากไปไหนไปเลยลักษณะประมาณนี้จะไม่ค่อยยึดติดหรือว่า อยู่ไม่เป็นที่เป็นทางคำว่าอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางของหมอคืออารมณ์มันกระสับกระส่ายมีการเปลี่ยนแปลงความรู้สึกบทอยากจะทำอะไรทำเลยปุ๊บปั๊บไม่อยากทำอะไรคือคุณไม่เอาอะไรเลยที่หมอบอกหรือว่าทิ้งตัวลงนอนถ้าเกิดว่าเป็นวันหยุดหรือวันที่คุณไม่ทำงานเนี่ยทิ้งตัวลงนอนนอนทั้งวันก็นอนได้หรืออยู่บนที่นอนโดยใช้ความคิดของคุณไปเรื่อยเปื่อยที่หมอบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่โกรธงอนหรือไม่เข้าใจกันในสามีภรรยา หรือในกรณีที่มีชีวิตคู่เนี่ยหมอต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวปรับความเข้าใจกันได้นะคะอาจจะมีอารมณ์บ้างอยู่ดีบทอยากจะกลับบ้านหรือไปเลยปุ๊บปั๊บลักษณะประมาณนี้ถ้าเกิดโกรธหรือทะเลาะวิวาทกันเนาะที่หมอบอกลักษณะประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะปรับความเข้าใจกันหนึ่งคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าคนวันอาทิตย์เนี่ยหมอต้องพูดตรงๆว่าเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะเอาแต่ใจในบางเรื่องบางกรณีไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ใจเฉพาะทุกเรื่องทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้มันบางเรื่องบางอย่างถ้าเกิดเขาไม่หนักหนาสาหัสจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ใช้ความคิดหรือความพิจารณาเยอะสิ่งที่หมอบอกบางทีบางคนเก็บกดกับความรู้สึกมาต่างๆนานา จนเบื่ออยากมีการเปลี่ยนแปลงหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือบางครั้งพักเบรกทะเลาะหรือโกรธไม่พอใจกันบทสรุปคือการขอแยกหรือขออยู่กันสักพักหนึ่งลักษณะประมาณนี้เพื่อทบทวนทุกอย่างเนาะสำหรับคนวันอาทิตย์จะเป็นคนที่จริงจังนะคะตรงไปตรงมาแล้วเป็นคนที่แบบไม่ค่อยขี้เล่นไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยเอาใจใครอะค่ะแต่ถ้าเกิดบทปฏิบัติดูแล support คนในบ้านเนี่ยคือ ที่หนึ่งที่หมอจะบอกคนวันอาทิตย์นะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะก็คือเหน็ดเหนื่อยมาเยอะในไพ่ขึ้นมาผ่านการมีชีวิตคู่หรือมีคู่แบบ เขาเรียกอะไรบางคนอาจจะดูถูกหรือว่าร้ายเราชาวบ้านอาจจะบอกว่าเปลี่ยนคู่นอนบ่อยมีคู่ชีวิตมากมีแฟนมากมีแฟนเยอะลักษณะประมาณเนี้ยแต่กรรมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะสิ่งที่หมอบอกคนวันอาทิตย์อาจจะตกดวงที่แบบว่าเหมือนทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะพอมีคู่ชีวิตพอมีคนมา support เนี้ยเราไป support เขาช่วยดูแลเขาสุดท้ายมันไม่ใช่หรือไม่ได้สิ่งนี้ที่เราต้องการมันเป็นลักษณะประมาณเนี้ยคุณก็จะมีความเครียดหรือกังวลตามมาเนาะสิ่งที่หมอบอกจะมีความทุกข์ใจไม่สบายใจเกิดขึ้นทันทีปรับทุกข์ปรับสุขตัวเองซะมันจะได้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่มันดีขึ้นนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะมาดูกันในด้านของ คนที่ไม่เข้าใจโกรธงอนเนี่ยมีโอกาสปรับความเข้าใจหรือบางคนที่อยากใช้ชีวิตโสดๆสันโดษอยู่คนเดียวถามว่าคุณทำได้ไหมทำได้แต่คุณยังลืมสภาวะจิตใจของคนเก่าสิ่งเก่าๆไม่ได้ที่คุณเคยคบหาหรือดูใจกันมาไม่ว่าเป็นคู่ชีวิตนะคะหรือว่าคบระยะสั้นๆไม่ถาวรก็ได้สิ่งที่หมอบอกบางคนปรับเปลี่ยนใจนะคะ บางทีบอกว่าเลิกรักจากคนเก่าไปอะไรสิ่งที่มันไม่ดีไม่ใช่หลุดพ้นคุณปล่อยวางแล้วรู้สึกว่า รักตัวเองมากขึ้นเนี่ยคุณอาจจะไปได้ไกลกว่านี้สิ่งที่หมอบอกอาจจะพบเจอชาวต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเขาเรียกว่าเดินทางไปต่างประเทศพบเจอในสถานที่ที่เราไปทำงานก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นการพบแบบปุ๊บปั๊บเพื่อนญาติแนะนำให้ก็เป็นได้นะคะมันมีส่วนหมดเนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะใน3เดือนนี้การเปลี่ยนแปลงคุณอาจจะรวดเร็วถ้าเกิดกลับมาชาร์จแบตเตอรี่ตัวเองนะคะสิ่งดีๆรอคุณอยู่อะไรที่เราไม่คาดหวังในเรื่องความรักบทมันจะเข้ามาเดี๋ยวมันเข้ามาหาเราเองคนวันอาทิตย์ถ้าเกิดไม่วิ่งหาความรักมันจะเข้ามาเองสิ่งที่หมอบอกถ้าไปพยายามขวนขวายคุณจะได้ไม่ดีหรือสิ่งไม่ใช่นะคะคุณจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยปุ๊บเดี๋ยวคุณจะทิ้งแล้วคุณไม่เอาที่หมอบอกนะคะมันเป็นการเริ่มต้นที่ชีวิตคุณก่อนนะถ้าคุณพร้อมเมื่อไหร่ค่อยว่ากันสิ่งที่หมอบอกปล่อยวางความเครียดความกังวลนิดนึงนะคะแล้วมันจะดีขึ้นสิ่งที่หมอบอกลดละความกังวลอยู่กับตัวเองให้มากๆช่วงนี้นะคะเน้นการออกกำลังกายดูแลตัวเองไปพักผ่อนที่ธรรมชาตินะคะหรือว่าแม้กระทั่งไปสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะเกี่ยวกับแม่น้ำลำคลองหรือว่าทะเลไปเลยที่หมอบอกนะคะถ้าเกิดว่า จะบูชาหรือว่าเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยก็ หมอเน้นย้ำให้เป็นพระแม่ได้ทั้ง3พระองค์หรือว่าพระแม่ที่เราเคารพนับถืออยู่แล้วพระแม่กาลีพระแม่อุมานะคะหรือว่าพระแม่รัศมีนะคะเนาะที่หมอบอกพระแม่ปรมาตีได้หมดเลยนะคะทุกๆพระองค์นะหรือจะเป็นเทพเจ้าของจีนอะไรอย่างเงี้ยได้เชื้อสายที่หมอบอกค่ะได้ทุกที่นะคะหรือแม้กระทั่งไทยก็ได้เช่นกันนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะหมั่นสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติแล้วก็อย่าขาดน้ำนะในการปฏิบัติก็คือกรวดน้ำลงดินทุกครั้งทวยเทพเทวดาประจำสังขารร่างกายเรานะคะจะได้นำพาสิ่งที่ดีและสิ่งที่ใช่เข้ามาเนาะการดูดวงนี่เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะอย่างที่หมอบอกนะไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งขอให้ท่านรับแต่พลังงานที่ดีสิ่งที่ใช่อันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ณที่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ความรักก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนามีหัวใจที่เข้มแข็งเนาะพบเจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันอันไหนที่เป็นคู่ดีแล้วก็ปรับเปลี่ยนทัศนคติความเข้าใจกันนะคะ ทุกอย่างมันจะได้ลงตัว ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการนะ หมออนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์นะ ความรักขอให้สมปรารถนานะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ